หอยมันกัดตัวก็หรอ รู้ไปนะ รู้
อันนี้เขาเอาหินขึ้นมาทำไมครับ เขาเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาอันเนี้ยเอามาเข้าไปตรงนี้ ไม่เอาเอาเข้าไปตรงนี้
อ๋อให้อยู่ตรงนี้ไม่ให้ลงไปอยู่ในน้ำเหรอครับ
ครับครับ ครับ
อ๋อ
เนาะเอาขึ้นมาไว้ตรงนี้
เอาขึ้นมาไว้บนนี้
ครับ
อ๋อ
อันเนี้ยเด็กๆพวกเนี้ย เก็บเอาทิ้งเก็บเอาทิ้ง
อ๋อเด็กๆเอาทิ้งก็เลยเอาขึ้นมาไว้บนริมน้ำ
ครับ เอาขึ้นมาไว้ขึ้นมาไว้เหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อคิดว่าตอนแรกคิดว่าหาหอยกัน <laughs> คิดว่าหาหอยครับ
อ๋อไม่เอา ไม่เอาไม่เอานี่ คุณเก๋เก็บขึ้นมา
อ๋อคนแก่เก็บขึ้นมาไว้ไม่ให้ลงไปในน้ำอ๋อดีเหมือนกันนะน้ำจะได้ไม่ต้องตื้นมากครับ
ครับ ครับครับ ไม่ได้เป็นอะไร
คิดว่าหาหอยกัน
ไม่เอาหอยไม่เอาเนี่ยหอยก็อยู่ตรงนี้นะ
<laughs> สิ